สวัสดีค่ะ บัดนี้วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ แปดสิบเอ็ด ที่ข้าพเจ้านางสาว Pimchanok ภัทรสิริธนากิจ ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะ ในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ Arahaṃ sammāsambuddho suciraṃ parinibbuto, guṇehi dharamāno dāni pāramīhi ca dissati. Yāvajīvaṃ ahaṃ buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gato, pūjemi ratanattayaṃ dhammaṃ carāmi sotthinā. สาม บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. สี่ บทสวดบุพภาคนมการ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. เจ็ด บทสวดติรัตนปณามคาถา Buddhaṃ name ratanabhūtasarīracittaṃ, dhammaṃ name ratanabhūtavisuddhisāraṃ, saṅghaṃ name ratanabhūtasusīladiṭṭhiṃ, etaṃ name tiratanaṃ ratanattayavhaṃ, sammā samosaritavatthuvisesabhūtaṃ, aññoññayguṇa ยุตะคุณโยควสัพปวตังอสุมิตยมิปิตะเทวะยถาติทันเตเอกังวินาตจิตะเรสะมะสัมภเวนะโลเกกทาจิจะจิเรนจะวาตุภูตังคัมภีรยานาวิสยังอติสุทสถังวิญโยหิปันติตะชเนเนหิวิชัญญารูปังโลกัมหิเกหิจิกทจุปลปนียังเกสันจิสุทธุวิธิตังคุณกายตายะนาเมหิเยวชนะตายะสุวิสตัมปิ สมุปปสตังมนสิสุทธปสาทาทานังปุญญาธิการนะมะสมุตตมปุญญาภูมัง ทุกขาปมุจจนุนะมุขสรนังคตามัง ปูชาระเหสุปรมังอภิปูชเนยัง นิพพานัสสจิกิริยายุปนิสยถังสัมมากิเลสมาละโสธนาสิทธิยาจะสาธุหิอัฏฐกุสเลหุปะเสวนียังปาเนหิจาปิสรนังคมะนียะเมวะตัสมาหิตังติรัตนังสรนังคตัมหะ รันตินที่วังคณะเนสุนามัสมานา ปูเชมาจาปิสัสสตังสุปสันนจิตา ตถานุปาริจาริยาสทารตาจะปุญเญนะตถสุกะเตนะสุขีพเมมุ เตชนะตัสสะจัสทาปิ สุวัติโหนตุโยเจทะธรรมวินยัมปิปนามภูโต โลกุตราภิสมโย ปินิยโตสุโภชมังตัสโสปะนิสยจะยายาอายัมปิโหตุ วัตถุตเยปริจิโตสุปสาทากาโร แปดนมการสิทธิคาถา โยจักขุมาโมหามลากโถปะกโถสามังวะพุทโธสุขโตมิมุตโตมารัสสปาสาวินิโมจะยันโตปาเปสีเขมังชนะยังวิเนยัง พุทธังวรันตังสรสานามามิโลกัสสะนาถจะวินายะกัตตะ ตันเจตสาเตชยสติโหนตุสัพพันตรยาจาวินาสเมนตุธัมโมชโยโยวิยตัสสะสตุทัสเสสีโลกัสสวิสุทธิมังคังนิยานิโกธัมมัทรสะธารี สาตาวโหสันติกโรสตินโนธัมมังวรันตังเสรสานามามิโมหะปทาลังอุปสันตทาหังตันเจตสาเตชะสิทธิโหนตุสัพพันตรยาจาวินาสเมนตุสัทธัมมเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสะปะปุปะกิเลสเชตาสันโตสยังสันนิสันตินิโยชโกจะ สวากขาตธรรมังวิธิตังกโรติสังฆังวรันตังสรสานามามิพุทธานุพุทธังสมาลสีละทิทิงตันเจตสาเตชะสิทธิโหนตุสัพพันตรยาสาวินาสเมนตุเก้าบทสวดนโมการะอัฏฐคถานโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนโมอุตตมธรรมัสสะสวากขาตัสเสวะเตนิทะนโมมหาสังฆสาปีวิสุทธสีลทิทิโนนโมโอมาตายารัตสารตนะตยสสะสาธุกังนโมโอมกาติตัสสะตัสสะวัตถุตยสสปินโมการปภาเวนะวิคาฉันตุอุปทวานโมการานุวาเวนะสวัติโหนสุปทานโมการสเตเชนะวิธิมหิโหมิเตชวา สิบบทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสตังเอกังสมยังภควาสักกิสุวิหารติกปิละวัตถุสมิวหามเนมหาตาภิกขุสังเกนะสติงพระจำมเตหิภิกขุสังเกสัพเพเหวะอันเตหิทัสสิงจุลคาตุหิเทวตาเยปุญญาสินทิปิตาหนติภควันตังทัสสิยภิกขุสังกจะอาจโกจุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตระเอตระโหสียังโกภควาสักกิสุวิหารติกปิละปุตสุงหามหเนมหาตาภิกขุสังเกนะสติพระจำมเตหิภิกขุสังเกสัพเพเหวะอันเตหิทัสสิจาโอโลกาธตุหิเทวตาเยปุญญาสินทิปิตาหนติภควันตังทัสสิยภิกขุสังกจะยันนุนามยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยวะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเยปัญจคาถาภาสยามติอัตถวุตเทวตาเสยตาปินาภพระปาปุริสงจมิทิตังวาปะหังปสาเลยปสาริตังวาปะหังสามิเชวะเอมิเววะสุทธาว เวสิสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปตุราหังสุอัตโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทวตาเอกมันตังอัตังสุเอกมันตังกิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติมานาคปังสาสิมาสมัญโยปาวานัสมิเทวกายาสมาคตาคอาคตมหาอิมังธรรมสมยังทักขิตาเยวะอปาราจิตสังคันติอัตโคอปาราเทวตาภควโตสันติมาคังอภาสิตระภิกขโวสมาทหังจุจิตังอิอัตตโนอุชุมกังสุสารติวานิตานิกหิตวะอินทรายานิรักขันติปันติตติอัตโคอปาราเทวตาภควโตสันติมังทังภาสิเจตวาคีลังเชวาวิกังอินทขีลังโอหจเมชาเตสารันติสุทาวิมาลาจขะเมตาสุทันตาสุสุวนาคติอัตโคอาปราเทวตาภควโตสันติมันทังภาสิเยกจิพุทธังสนังคตาเสนะคามสันติอายปายาภูมิงมหายามานุสังเตหังเทวกายังปริปุเรสันติติอัตโคภควาภิกขุมันเตสิเยปุยนะภิกขเว ทัสสุจโลกาทัสุเทวตาสนิพิตาหนติตถาคตังทัศนยภิกขุสังกจยานุนามเยปิเตภิกขเวอเหสุกติมัทหังอานโตสัมมาสัมพุทธเตสัมปิภวันตานังเอตระมเยวะเทวตาสนิพิตาอเหสุเยยะตปิมหังอิตระหิเยปิเตภิกขเวอภวิสันติอนาคตทานังอันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภวันตานังเอตระมเยวะเทวตาสนิพิตาอภวิสันติเยยะตปิมหังเอตระหิอจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังมานามานิกิติยสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาสสาทุกังมณิสกโตถาภาสิสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภวะภควโตปัจจโสสุงภควะอิตถาโวจาสิโลกมนุปสามิยถาภูมาตทัสสิตาเยสตากิริขปรังปหิตตาสมาหิตาพุทุสีหวสันลีนาลุมังสาพิสัมพุโนโอทาตมัสสาสุธาวิปัสสนามามาวิลาพิญโยปัญจสิเตยตวาวานิกปิโลเทเวตโตอมันติเยสถาสาวเกสระยะเตเทวกายาภิกันตเตวิชาภิกขโวเตจะอัตตปะวะกรุงสุตวพุทธศาสนาเตสัมปตุระหุญานังอมนุสานาทัสนังอภเกสตามาตะขงสหสังอาสาสตามุสตังเอเกสหสานังอมนุสานามาตะขงอภเกนันตามาตะขงทิสาสปะพุทธอหุตัจจสะพังอภิญญายะภวิกิตมาตะคุมาตโตอมันติยสถาสาวเกสระนิระเตยวกายาภิกันตาเจวิชันจะภิกขโวเยวหังกิติสามิกิราหิอนัมบุปโสสตสหสาวยะขภุมาปปิละวัตวะอิทิมโตชุติมันตวนาวันโตสัสสิโนมัตมนาภิกขโมภิกขุนังสมิติวนังสสหสาหิมมตายะขานาตวันนี้โนอิทิมันโตชุติมันตวนาวันโตสัสสิโนมัตมนาภิกขโมภิกขุนังสมิติวนังสตาคีรติสหสายะขานาตวันนี้โนอิทิมันโตชุติมันตวนาวันโตสัสสิโนมัตมนาภิกขโมภิกขุนังสมิติวนังอิเจเตโสหะสสหสายะขานาตวันนี้โนอิทิมันโตชุติมันตวนาวันโตสัสสิโนมัตมนาภิกขโมภิกขุนังสมิติวนังเวสามิตาปัญจสตายะขานาตวันนี้โนอิทิมันโตชุติมันตวนาวันโตสัสสิโนมัตมนาภิกขโมภิกขุนังสมิติวนังภูมิโรชาไหโกเวปุลสนิเวสนังพิญโยนังสตสหสังยะขานังปยุรุปัสสสติภูมิโรชาหิโกสุภคสมิติวนังปุริมันจติสังราชาทัตระโคปัสสสติคันธมาคติปติมาราชาสโสปุตตปิตสาวะโวทานามามาพระอิทิมันโตชุติมันตวนาวันโตสัสสิโนมัตมนาภิกขโมภิกขุนังสมิติวนังทักขิณจัตติสังราชาวิรุโหตปัสสสติกุมารังอธิปติมหาราชาโสปุตตปิตสาวะโวทานามามาพระอิทิมันโตชุติมันตวนาวันโตสัสสิโนมัตมนาภิกขโมภิกขุนังสมิติวนังปัจฉิมันจติสังราชาวิรูปโขปัสสตินาคนังอธิปติมหาราชาโสปุตตปิตสาวะโวทานามามาพระอิทิมันโตชุติมันตวนาวันโตสัสสิโนมัตมนาภิกขโมภิกขุนังสมิติว นังอุตรัญจัตทิสังราชากุเวโรตปัสสาสติยคนังอธิปติมหาราชาโสปุตตปิตสาภาโวนานามาบะลาอิทิมันโตยุติมันตวนามันโตสุสนมันธรรมนาภิกโมภิกขนังสมิติวนังปุริมัติสังทัตระโกทักขิญาณวิรุหโกปัจเจนะวิรูปโคกุเวโรอุตรังทิสังจตโรเตมหาราชาสมันตาตุทิสาธรมานาอัถังสุงวันนี้กับปิลวัตเวเตสังมโยวินโตสาคุณจักวันจานิชาสธามายากุเทนตุเวเทนตุวิปุจวิปุโตสหะนันทโนกามเสโทจักินุมุทุนิมันทุจักมนาโทโอปมันโยจัเทวสุโตจมาติริจิตเสโนจักันทโปนโรชาชโนสโพ อาคูปัญจโกเจวติมปรุสุรวจสาเอเตจันเยจันเยจาราชโนคันธภาสาราชุวิโมทมนาภิกโมภิกขุนังสมิติวนังอัฏฐคูณภาสานาคาเวสาลาสาตตกายคัมวรสตาอาคูปายคาสายติพิยามุนาทัตตถาจะอาคูนาคายาสาสิโนเอราวันโนมหานาโคโสภคสมิติวนังเยนาคาราเชสหสารันติทิพาทิชาปักขีวิสุตจักขูเวหายสาเตวนามัตตปตาจิราสุปนาอิติเตสานามังอภยันตทานาคาราชานามาสิสุปนาโตเขมมะกสีพุทโธสนาหิวจายุปายันตานาคาสุปนาสารนมกังสุพุทธังชิตาวชิระหเถนะสุมุทังอสุราสิตาภาตุโรวสวัสเสเตอิทิมันโตยสัสโนคาราคัญชามหาปิสมาอสุราธานาเวคสาเวปจิติสุจิติจะปหาราทุนมูจิสาสตันจะปริพุตตานังสัพเพเวโรจนามกสานิตวะปริเสนรังปทุมปาภคโมสมัยโยทันนิพพันเตภิกขุนังสมิติงวนังอาโปจะเทวาปทวีจัตเตโชวโยตถาคโมวรุณาวารุณาเทวาสมโมจัยสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคุเว เทวายาสัสสิโนเทสติตถากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันตวนามันโตสัสสิโนโมทมนาภิกขมุภิกขุนังสมิติงวนังเวนัตุจเทวสาลีจะสมาจัตุเวยมาสัตตสุปนิสาเทวจุตาวคูปรักขิตาสุริยสุปนิสาเทวสุริยมคูปรักขิตานาคตานิปุรักขิตาอาคูมันทวลหากาวสุนังวัสโวสิโถสักกุปะคะปุรินทโทสเตเตตากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันตวนามันโตสัสสิโนโมทมนาภิกขมุภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐคูสัมภูเทวาชลามขิสิขาริวะอริจกาจะโรชาจะอุมาวุพานิพาสโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนจกาสุเรรุจิราอาคูอาคูวาสวะเนสิโนทัสสิเทตากายสเปนานัตวันนิโนอิทิมันตุติมันตวนามันโตสัสสิโนมัตมนาอภิกมุภิกุนังสมิติวนังสมานา มหาสมานามานุสามันสุสัตวากิตาปตุสิกาอาคูมะคุอาคูมโนปตุสิกาอาถาคูหารโยเทวายเยจะลงมิตวสงปะระกมหาปะระกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสสิเทตกายสเปนานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันตวนามันโตสัสสิโนมัตมนาภิกมุภิกุนังสมิติวนังสุกากรุมาอาภุนาอาคูเวคานัสสะหโอตาตากายหาปะโมกะอาคูเทววิจักขนาสตามตาหารักชามิสกาจยสัสสิโนทนยังอาคาปชิญโยชิสาอภวิสติทัสสิเทตกายาสเปนานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันตวนามันโตสัสสิโนมัตมนาภิกมุภิกุนังสมิติวนังเคมิยาดุสิตายามากาจกาจยสัสสิโนสัมพิตกาลามเสถาโจติธรรมอาจาอาสานันมารัติโนอาคุถาคุปรัติมิทัเทสเทตกายาสเปนานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันตวนามันโตสัสสิโนมัตมนาภิกมุภิกุนังสมิติวนังสัทเทเทตวนิกายาสเปนานัตวันนิโนมานาวันวะเยนะอาคันจุงเยจันเดสติสาสหพระพุทธชาจิมาขีรังโอตตินะมะนาสวังทะเขโคคะตรังนาคังจันทวะสิตาสิตังสุภมาปรมโตจักพุตตาอิติมโตสหจันนังกุมโรติโสจักโสภกสมิติวนังสัสสะภมโลกนังมหาภูมิปิติตติอุปปโนชุติมันโตพิสมากายโยสัสสิโสทัตเทสะอาจราอิสระอาคูปัญเจกาวสวัตติโนเตสัญจมโตอากาหาริโตปริวาริโต เตจะสัพเพอภิกเตสินเทเตเวสโพมะเกมรสินะอภิกามิปัญจกนาสามันทิยังเฮตาคนาถาพันธทาราคะราเคนะพันธมาทุโวสมันตาปฏิวาริตโมโมมาโวมุจิตาโกจินังอิทิตตะมหาเสโนกันหเสนาอเปสยิปานินาตละมหาจัสรังกตวนาเพรังวยถาปวุจโกเมโกทนันโตสวิจโกตถาโสปัจจุลวิสังกุโตอสยังวเสแต่จะสัพพังอภิญญายาววิกิตวานาจักุมาตโตอมันติยัสสาสาวเกสระเรระเตเทวารเสนาอภิกันตเตวิสาภิกโว เตจะอาตัมปะโกรุงสุทธพุทธศาสนาวีตระกิหิปะกโมในสังโลมันปิอิชยุงสเพวิจตสังฆามาพยาติตายสัสโนโมตันติสาภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติสิบเอ็ดบทสวดมังคลสุตตังอเสวนาสวาลานังปฏิตนาจเสวนาปูชาจปูชานียานังเอตัมมะคุตมังปฏิรูปาเทสาวาโสจะบุเพจกะตันปุญญาตาอัตตสัมมาปณิทิติจะเอตัมมะคุตมังพหุสัญจจะสิปัญจันจะวินะโยจะสุสิกิโตสุภาษิตาจยาวาจาเอตัมมะคลมุตตมังมาตาติปิตุอปทานังปุตตทารสสังฆหุอนาคุลาจกรรมันตาเอตัมมะคลมุตตมังทานันจะธรรมจริยาจะยาตกานันจะสังฆหุอนาวัชชานิกัมมานิเอตัมมะคลมุตตมังอรติวิรติปปามัชฌปานาจะสัญญโมอัปปมาโทจะธัมเมสุเอตัมมะคลมุตตมังคารโวจะนิวัตโตจะสันตุทิจกะตัญญุตากาเลนะธรรมสวนังเอตัมมะคลมุตตมังขันติจะโสวัจจสตาสมะสมนานันจะทัสนังกาเลนะธรรมสากัจฉาเอตัมมะคลมุตตมังตโปจะพมจริยันจะอริยสัจจานาทัสนังนิพพานาสัจจิกิริยาจะเอตัมมะคลมุตตมังปุตตัสสะโลกธรรมเมหิจิตตังยัสสานากัมปติอโศกังวิรชังเขมังเอตัมมะคลมุตตมังเอตาทิสานิ กัตตวานาสัพพธรรมปราชิตาสัพพทัสโสทิงคัจฉันติตันเตสังเอมังคลมุตตมันติสิบสองบทสวดรัตนปริตยังกิจิวิทังอิทาวาหุรังวาสเกสุวารัตนังปณิตังนะโมสมกติตถาคเทนะอิทัมปิพุทเทรัตนมณิตังเอเตนะสิเสนะสุวติโหนตุพยังวิทกังอมตังมณิตังยตตคาสักยามุนิสมหิโตนะเตนะธัมเมนะสมติกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสิเสนะสุวติโหนตุยัมพุทธเสโทปวิวันนยิสุจิงสมาธิมานันติกัญญามหุสมาธินาเตนะสโมนะวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังมณิตังเอเตนะสิเสนะสุวติโหนตุเยบุคลาอัฏฐสตังปัสถาจัตตนิเอนะติยุคานิโหติเตทัคเนยสุขตสาวกาเอตสุนานิมหาปลานิอิทัมปิสังเกรัตนังมณิตังเอเตนะสิเสนะสุวติโหนตุเยสุปยุตตามนัสสาธรรมเมนะนิกามิโนโคตมัสสะสตัมมหิเตปฏิปทาอมคังวิยายังลาธามุทานิพุชิงพุชมนาอิทัมปิสังเกรัตนังมณิตังเอเตนะสิเสนะสุวติโหนตุขีนังบุรานังนวังนัตถิสัมภวังวิรจติจายติเกภวิสมิงเตขีนปิชาวิริเหสันทานิปันติทิรายธาธรรมทีโปอิทัมปิสังเกรัตนังมณิตังเอเตนะสิเสนะสุวติโหนตุ สิบสามบทสวดธรรมบทสหัสวรรคอัตตาเวชิตังเสยโยยาจายังอิตราปชาอัตทันตสะโปตสะนิจังสัญญาตจาริโนเนวเทโวจัคันทโพนามาโรสหพมุนาชิตังอปชิตังกติราตถารูปสะชันตุโนสิบสี่บทสวดเกสปุตตสูตรภาสิตามิตังเตนะภควตาชนะตาสตตาอรหัตตสัมมาสัมพุทเทนะเอตตุเมมาอนุสเวนะมาปรัมมาปรายมาอิติกิรายมา ปิตกะสัมปทานีนะมาตะกะเหนุกะกะเหตุมานยคะเหนะมาอาการปริวิตเกนะมาทิฏฐินิชานักเขนติยามาภพรูปตายามาสมโนโนคารุยถาตุเมหิอัตตานาวชาเนยถะอิเมธรรมาอกุศลอิเมธรรมาสาวชาอิเมธรรมาวินยูรักขหิตาอิเมธรรมาสมตาสมาธินาอาหิตายะทุกขายสังวัตติอัตรุเมหิปัชชะเหยยถะยถาตุเมหิอัตตานาวชาเนยถะอิเมธรรมากุศลอิเมธรรมาอนวัชชาอิเมธรรมาวินยูปัสสถาอิเมธรรมาสมตาสมาธินาหิตายะสุขายะสังวัตันติอัตตุเมหิอุปสัมปัชชะวิหารเรยาถาติสิบห้าบทสวดอุปเนยสูตร อุปนียติชีวิติปัปปมายุงชรูปานิตัสสนะสันติตานาเอตังพยังมรเมเปขามาโนปุญญานิกายิรัถสุขาวหานิ อุปนียติชีวิตปะมะปัปปะมายังชรูปานิตัสสนะสันติตานาเอตังพยังมรเมเปขามาโนโลกามิสังปชหิสัตติเปโขโยทากายเยนะสังยโมวาจายะอุตตติตสาตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติยังชีวมาโนปะกโรติปุญจังธัมโมหเวรคติธรรมจาริงธัมโมสุจินโนสุจินโนสุขามาวะหาติเอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนะทุกขติงคัจฉันติธรรมจารีสัพเพสังขารานิจติยถาปัญญาปัสสติอะถะนิมิตติทุกเอสมังโควิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขติยถาปัญญาปัสสติอะถะนิมิตติทุกเอสมังโควิสุทธิยาสัพเพธัมมาอนัตตติยถาปัญญาปัสสติอะถะนิมิตติทุกเอสมังโควิสุทธิยา สิบหกบทสวดอปัณณกชาดกอปัณณกถานะเมทุติยังอาหุตกิกาเอทธัญญายเมทาวีกังคันเหยะอปัณณกังพหุเวสรนังยันติปัปปะกานิวนานิจะอารามรุขเจยานิมนุสาอภายะตัชชิตาเนตังโขสนังเขมาเนตังสารมุตตมังเนตังสารมคัมมัสสะพัตุขปะมุจติโยจะพุทธัสสะธัมมัสสะสังฆัสสะสารนังคโตจตาริอริยสัจจานิสัมมปัญญายปัสสติทุกขังทุกขสมุปปาทังทุกขสะอติกมังอริยันอัฏฐอัตถังคิกังทุขูปัสสามาคามินังเอตังโขสารังเขมเอตังสารมุตตมังเอตังสารมคัมมัสสะพัตุขปะมุจติสิบเจ็ดบทสวดภัทเทกรัตตคาถาอติตังนาวะคะเมยมะปฏิกังเกอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะถาติตมาหินันทังอปตัญจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นเป็นอันไปแล้วและสิ่งที่ยังมาไม่ถึงเป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนังโยธัมมังตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิธานะนุปโรหเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในนั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองให้ปรุโปร่งเถิดอาชีวกิจจปันตังโกชัญญามรณังสุเวพึงทำความเพียรสันวันนี้แหละใครรู้ใครเราจะรู้ความตายในวันพรุ่งได้ยินโนสังคาเรนเทนามาเสนามัจจุนาเพราะว่าความไปที่ข้าพเจ้าผู้มีสัญญาใหญ่นั้นย่อมมีแก่เราทั้งหลายอย่างวิหาริมาตาปิงอนุรัตตมัตติตาตังเวพติกาละโตจิสันโตอจิกเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแหละว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แลสิบแปดบทสวดพิณหาปัจจเวคณปถะชราธัมโมมหิชรานังนาติตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงความแก่ไปไม่ได้พยาธิธัมโมมหิพยาธินาติตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธัมโมมหิมรณังนาติตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิมานาปิหินานาโภวินาภโวเราจะละเว้นเป็นต่างคือว่าจะต้องได้พระพาจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกัมมัสสโกมหิกัมมยา กัมมทายาโทกัมมโยนิกัมมพันธุวันมาปฏิสรณาเรามีกรรมเป็นของตนมีกรรมผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยอย่างกัมมกริสามิกัลยาณังวาปาปะกังวาตัสสะทายาทาภวิสามิเราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไปเอวังอมหิงอภินังปัจเจเวกิตพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเทอญ สิบเก้า บทสวดเทวตาอุยโยชนคาถา ทุกขปัตตาจนิทุกขา ภยปัตตาจนิภยา สุขปัตตาจนิโสกา โหตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมหิสัมปตังปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยา ทานังคันตุสัทธายะสีลังคันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาหุนตุขจันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกนาจยังพลังอานตนันจิเนนะขมันิสัพพโส ยี่สิบ บทสวดเทวตาปฏิทานาคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสนีทุเปกเรโพธิกเรตหิงตหิงตาธรรมทานเนนะภวันตุปุชิตา โสติงกโรนะเททะวิหารมันทะเรเทราชมัชชานวกาสภิกโวสารามิกาทานปฏิอุปสกาขมาจเทสานิขมาจะอิสราสัมปะนาภูตาสุขิตาภวันตุเตสลาพุชาเจปิจะอันทสัมภวาสังเสทชาตาอัทโวปปาติกานิยานิกังธรรมวรังปจิตเตสเพปิทุกขสากโรตุสังขยังถาตุจิรังสตังธัมโมธรรมทราจะบุคราสังโฆโหตุสมังโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรคตุสัทธัมโมสัพเพปิธรรมจาริโนวุติงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปะเวทิเต ยี่สิบเอ็ด บทสวดสัพพปฏิทานาคาถา ปุญญสิทธานิกตัสสยานัญญานิกตนิเม เตสัญจะภาคิโนโหตุสตานันตาปะนามกา เยปิยาคุณวันตาจาไมหังมาตาปิตทายโย ทิฏฐาเมจายะทิฏฐาวา อัญเยมัตนัตตะเวริโนสัตตาทิตันติโลกัสมิงเตภุมาจโยนิกา ปัญเจกะจะตุโวการาสังสารันตาภวะภเวยาตังเมปฏิทานาเม อนุโมทันตุเตสยังเย จิมังนปชานันติเทวเตสังนิเวทยุงมายาทินานาปุญญานังอนุโมทนาเหตุนาสเพสสาสสาโหนตุอเวรา สุขาชีวิโนเขมันปทันจัปปโปตุเตสสาสิทธตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว คือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือไม่ได้เห็น และสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่สัตว์ได้ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดขอสัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของเจ้านี้ ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งกับสัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางอันเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอเทพเทวาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกิ่งไพรีพินาศ โดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมา และที่จะสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญสาธุ